สนับสนุนโดย คลินิกทันตกรรม ทู ดี ทำฟัน จัดฟัน โดยทีมทันตแพทย์ จุฬามหิดล ประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี มีโปรจัดฟัน สามเก้าเก้า แถมฟรี สิบสาม รายการ สนใจโทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สอง ห้า สี่ ห้า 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 หรือติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FirstLady Podcast กับหมอนะคะ หมอน้ำ ทองทิพย์ เจ้าของช่อง FirstLady หมอฟัน mutation ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่หมอก็พูดเกี่ยวกับการลงทุนโดยการซื้อเป็นสลากออมทรัพย์ไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ หมอก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำบ้างนะคะ นี่ก็เป็นฉบับของหมอเองนะคะ อันดับแรกก็คือจะขอเกริ่นนิดนึงก่อนว่าทองเนี่ยก็จะมีสองแบบนะ ก็จะมีทั้งทองเป็นทองรูปพรรณก็คือจะเป็นทองใส่เพื่อความสวยงามนะคะ กับอีกอันนึงก็จะเป็นทองคำแท่ง ทองคำแท่งก็จะมี เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เล่นกันอยู่นะคะในการลงทุนนะ แล้วก็อีกแบบนึงก็คือจะมีเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือ เอ่อ จะเป็นลักษณะทองที่จะอ่อนกว่า แล้วก็มีราคาที่สูงกว่าราคาตลาดด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูกันก่อน หมอจะพูดถึงในเรื่องของทองรูปพรรณก่อน ทองรูปพรรณเนี่ยก็อยากจะให้ความรู้ในการซื้อการขายแล้วก็การแลกเปลี่ยนมีสามหัวข้อ สำหรับการซื้อถ้าสมมติเราเวลาไปซื้อทองที่ร้านทองนะคะ ก็จะมีเวลาเราซื้อก็คือจะมีค่ากำเนิด โดยประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะไปขายทอง อ่ะ สมมติเรามีทองเป็นทองรูปพรรณอาจจะสร้อยแหวนอะไรอย่างเงี้ย ก็เวลาไปขายทองเนี่ย ก็จะเวลาขายทองก็จะต้องมีอะไรบ้าง ก็จะต้องมีเสีย ก็จะมี มีหักค่าทองเก่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย นะ แล้วก็เพราะว่าค่าทองเก่าหมายถึงว่าหมายเราไปใช้ เราใช้ทองใส่แหวน หรือว่าใส่สร้อยข้อมือสร้อยคออะไรอย่างเงี้ย เรามันก็จะมีการมีความเก่ามีความเสื่อมไป ตรงนี้ก็จะถูกหักเวลาขายอะนะคะ แล้วก็อีกรูปแบบที่สามก็คือการแลกเปลี่ยน เวลาแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีเราก็จะเสียต้องมีในในเรื่องของค่าทองเก่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็จะมีค่าค่ากำเนิดค่ากำเนิดก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โดยเฉลี่ยก็คือรวมกันแล้วก็จะประมาณ สามพัน นะคะ อันนี้ถ้าซื้อ แนะนำว่าถ้าเรามีการซื้อทองกับเจ้าไหนเนี่ยเราก็ควรจะต้องไปขายคืนนะขายคืนกับเจ้านั้นดังนั้นเนี่ยควรเลือกซื้อร้านทองที่ใกล้บ้านแล้วก็มีมีมีแบบว่าความเป็นมาแบบอายุยืนยาวแบบเปิดทองมาเป็นแบบหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าซื้อทองในร้านทองที่น่าเชื่อถือซึ่งอาจจะมีหลายสาขาเปิดมานานโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราเมื่อเราซื้อกับเจ้าไหนเนี่ยเราควรควรจะต้องไป ขายคืนกับเจ้านั้นนะ ต่อมาอย่างที่สองก็คือเป็นลักษณะของทองคำแท่งทองคำแท่งที่เล่นกันในตลาดก็คือจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยถ้าซื้อแบบที่เป็นลายนักกษัตริย์ตามที่หน้าปกตรงนี้นะคะก็จะมีเพิ่มราคาในการซื้อเพิ่มเนื่องจากว่ามีค่าบล็อกเป็นรูปลายมังกรตรงนี้นะอ่าอันนี้พอดีหมอซื้อให้ลูกนะคะก็จะขอเป็นแบบ ลายมังกรเกิดปีมะโรงตรงนี้นิดนึงนะอันนี้ก็จะมีการเสียค่าบล็อกเพิ่มโดยประมาณที่ประมาณสามร้อยสมมุติว่าราคาทองในวันนั้นที่ไปซื้อประมาณ สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ก็ต้องมีบวกค่าบล็อกที่เป็นลายมังกรตรงนี้ไปด้วยอีกสามร้อยก็จะเป็น สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ที่จะต้องทำการซื้อทองทั้งหมดนะคะอันนี้แต่ว่าถ้าซื้อแบบทองคำแท่งเลยไม่ไม่ต้องมี ไม่ต้องแบบว่ามีนักกษัตริย์มีลายอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ต้องมีค่าบอกเนี่ยก็จะไม่ต้องมีการเสียเพิ่มก็ซื้อในราคาตามที่สมาคมค้าทองประจำวันนั้นเลย ได้เลยนะดังนั้นเนี่ยเวลาเราถ้าซื้อเป็นลักษณะของทองคำแท่งถ้าตอนซื้อแล้วไม่มีไม่ต้องมีลายสวยงามเนี่ยก็จะซื้อตามราคาทองประจำวันนั้นเช่นเดียวกันค่ะถ้าถึงวันหนึ่งแล้วเราได้มีการขายก็ดูตามราคาของสมาคมค้าทองได้เลยตามตลาดได้เลยก็จะขายในราคาของวันนั้นอืม สรุปก็คือถ้าเป็นการซื้อทองเพื่อลงทุนในฉบับของในแบบของหมอเองเนี่ยก็คืออันดับแรกก็คือจะซื้อเป็นลักษณะทองคำแท่งนะแล้วก็ที่เล่นกันในตลาดก็คือ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโดยส่วนตัวของหมอเนี่ยหมอไม่ไม่ค่อยได้แบบว่าใส่พวกเครื่องประดับที่เป็นลักษณะที่เป็นทองนะดังนั้นเวลาซื้อหมอก็จะ ซื้อเป็นลักษณะทองคำแท่งไม่ได้ซื้อแบบทองรูปพรรณนะ อ่าแล้วก็อย่างที่สองก็คือเวลาซื้อทองเนี่ยเวลาเราการซื้อก็คือซื้อแบบไม่ต้องสนใจราคาตลาดเลยว่ามันจะคือเราดูราคาตลาดวันที่เราจะไปซื้อเนี่ยแหละดูราคาตลาดว่าเราต้อง ซื้อทองในราคาเท่าไหร่แต่ว่าไม่ต้องเดี๋ยวแบบดูว่ามันขึ้นมันลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราในการลงทุนเนี่ยเราจะซื้อทองแล้วก็คือจะเก็บในระยะยาวดังนั้นเนี่ยไม่ไม่ต้องไปดูเลยว่าเออทองมันจะขึ้นจะลงอะไรซื้อมาแล้วแล้วขึ้นแล้วลงอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนั้นเป็นการซื้อทองแบบในลักษณะที่เก็งกำไรแต่ว่าของหมอเนี่ยจะเป็นการลงทุนซื้อเก็บแล้วก็จะส่งต่อให้ลูกนะแล้วก็ข้อที่สามก็คือถ้าซื้อทองเพื่อลงทุนเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบเป็นลายนักษัตริย์ที่มันสวยงามอะไรอย่างนี้เลยไม่ไม่ต้องแบบสนใจตรงลายอะไรเลยซื้อก็คือซื้อไปเลย นะคะข้อที่สี่ก็คือข้อเป็นข้อดีของการลงทุนในทองเลยกันข้อดีของการลงทุนในทองก็คือว่าทองคำเนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นการลงทุนที่ปลอดภัยแล้วก็ ใช้พวกรักษาสภาพคล่องได้อย่างเช่นเรามีเหตุฉุกเฉินอะไรที่จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆเนี่ยเราก็สามารถขายได้เลยในวันนั้นอ่าได้เลยอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้ได้แลกออกมาเป็นเงินสดกลับมาได้เลยอ่าอันนี้นะคะก็คือจะเป็นข้อดีของการลงทุนในทองด้วยอ่ะแล้วก็ใครที่มีการ ลงทุนในทองในเป็นลักษณะรูปแบบใดมาแชร์กันได้นะส่วนตัวของหมอในการออมทองที่เป็นลักษณะแบบซื้อทองเทรดทองอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่ค่อยถนัดแบบนั้นนะคะหมอแบบชอบอะไรที่มันจับต้องได้แต่ว่าข้อเสียมันก็คือจะต้องหา หาที่เก็บที่อะไรอย่างเงี้ยอืมก็เราก็ต้องลองดูสไตล์ของตัวเองนะว่าถนัดหรือว่ามีความชอบแล้วก็ความสบายใจในการลงทุนในรูปแบบไหนก็แล้วแต่บุคคลเลยค่ะใครมีอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าแชร์ความรู้หรือว่าเอ่อก็มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหมอไว้ได้นะคะสิ่งใดที่หมอคิดว่าเป็นประโยชน์ก็จะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะข้อคิดการบริหารจัดการเงินฉบับของหมอเองนะคะอันดับแรกก็คือการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้เข้าใจด้วยตัวเองก่อนที่จะลงทุนนะแล้วก็ไม่ควรจะเชื่อใครนะเราต้องลงทุนให้ถูกจริตกับตัวเราเองนะคะข้อที่สองควรลงทุนให้หลากหลายช่องทางเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงนะแต่ว่าต้องเป็นการลงทุนที่เราถนัดนะต่อมาข้อที่สามควรมีรายได้นะจากหลายช่องทางยุคนี้ควรจะต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางเพื่อการเอาตัวรอดของเรานะ ข้อที่สี่ เบื้องต้นนะคะ สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการเงินก็คือเราจะต้องรู้จักการเก็บออมนะ ก่อนที่จะมีการใช้อยู่เสมอ ข้อที่ห้า ให้ระวังมิจฉาชีพ แล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะคะข้อสุดท้ายก็คือให้คิดดีทำดี แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คือมีน้ำใจให้แก่ผู้อื่นบ้างตามกำลังของเราค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีตั้งแต่วันนี้เพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ